จำรายละเอียดของคุณแม่ให้ได้ จำรายละเอียดให้ได้จำให้ได้เยอะที่สุดคุณแม่ใส่เสื้อเขียนว่าอะไรนะครับเขียนว่าอะไรสีอะไร สีอะไรใส่สร้อยทองหรือเปล่าใส่ต้มหูเจาะจมูกไหมนะจำรายละเอียดให้ดี โอเคนะอย่าพึ่งนะอย่าลืมใครลืมตาใครลืมตาตกรอบเลยนะ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว เอาละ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 พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังมีใครโกงบ้างยกมือขึ้น มีใครโกงบ้างยกมือขึ้น
อยากให้ คุณแม่ทุกท่านนะครับ ค่อยๆลืมตามา อยากให้คุณลูกนะครับถ้าเป็นไปได้ คุกเข่าลงได้ไหมครับคุณลูกทุกคนครับ คุกเข่าได้ไหมครับคุณลูกครับ วันนี้เป็นวันของแม่
เปิดไฟได้เลยครับ
วันที่ เราเคยทำอะไรผิดพลาดกับคุณแม
คุณแม่ลืมตาได้แล้วฮะคุณแม่ลืมตาได้แล้วครับ
่ คุณแม่ลืมตานะครับ วันนี้ก็อยากจะให้คุณลูกทุกคนนะครับได้มีโอกาสได้บอกรัก คุณแม่
ครับผม
หรือว่าเราเคยทำอะไรพลาดไปบ้างนะฮะดื้อไปบ้างซนไปบ้างอยากจะขอโทษคุณแม่เป็นโอกาสอันดีที่ วันนี้เรามาสนุกด้วยกันนะครับเรามาหัวเราะเรามายิ้มด้วยกันนะครับเป็นภาพแบบความสุขและความทรงจำที่ดีอ่ะนะให้คุณลูกทุกท่านนะค่อยๆมอบดอกมะลินะครับ สีขาวบริสุทธิ์แทนความรัก แทนคำขอบคุณที่คุณแม่นะครับอุ้มท้องเรามาถึง9 เดือน ดูแลเรามาจนเราเติบใหญ่มาขนาดนี้ นะแล้วก็ไม่ต้องอายที่จะก้มลงกราบคุณแม่ไม่ต้องอายที่จะกอดคุณแม่หอมคุณแม่ บอกคุณแม่ดังๆว่า เรารักแม่ ขอโทษแม่นะครับผม
ก้มลงกราบคุณแม่ได้เลยนะครับ
ก้มลงกราบได้เลยนะครับสิ่งที่ต่ำที่สุดของแม่เมื่อมาอยู่บนหัวของเราเนี่ยมันประเสริฐที่สุดแล้วนะครับ เป็นภาพแห่งความประทับใจที่ แต่ละครอบครัวมีจริงๆเลยนะครับผม เนี่ยน้ำตาไหลแทน นะฮะ
คู่ไหนที่เสร็จแล้วผมอยากให้ คุณแม่นะครับแล้วก็คุณลูกนึกถึงเรื่องราวดีๆตลอดปีที่ผ่านมานะครับว่าเราได้ทำกิจกรรมอะไรกันไปบ้างนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็ต้องคุณลูกก็ต้อง พูดไม่ออกเลยครับพี่อะตอม
ผมก็พูดไม่ออก ผมเห็นน้ำตาของแม่แล้วเนี่ย วันนี้น้ำตาของแม่ไม่ได้ไหลเพราะว่า ลูกทำผิดแต่มันไหลเพราะว่ามันปลื้มใจที่วันนี้เรามีลูกที่ดี น้ำตาของลูกเองก็ไหลเพราะมันคือความตื้นตัน นะที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับผม
วันนี้อยากให้ลูกๆทุกคนนะครับจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ วันนี้คุณมีแม่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ ยืนให้คุณได้ขอโทษ
ครับ
ได้กราบท่าน ได้แสดงความกตัญญูกับท่านนะครับ ในขณะที่คนอีกหลายๆคนบนโลกใบนี้นะครับไม่ได้อยู่กับแม่ ในวันที่เขาควรจะได้อยู่กับแม่ของเขาครับ
ไม่มีโอกาส เป็นเรื่องที่
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆของทีมงาน
ครับ จากสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองที่อยากจะมอบให้กับทุกครอบครัวนะครับ
ครับผมก็หลังจากนี้ไปนะครับกลับไปก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ